โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับเป็นคิวของ เรียกว่า Big Scooter สายสปอร์ต Big Scooter สายสปอร์ตแบบหรู นะเป็นใครไม่ได้เลยชั่วโมงนี้นะครับ ก็ต้องเป็นถ้าเป็นสาย Big Scooter สายสปอร์ตหรูเนี่ยนะต้องเป็น BMW นะ BMW C400 GT นี่ รหัสนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น รหัสที่ กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันสำหรับใครที่กำลังมองหา รถ Big Scooter ขี่ง่ายๆ สบายๆ ช่วงล่างดีๆ ชิลๆ ใช้งานในเมือง หน้าตาหล่อๆ แบบนี้เลย เครื่องยนต์ 400 cc ในพิกัด 400 ก็ถือว่าเป็น Mid Class นะครับดูส่วนทรงของเขาก่อนหน้าตาเขาเป็นเอกลักษณ์ แบบนี้เลย นะครับ ในคลาสนี้เขาจะมีทาง BMW เนี่ยในปัจจุบันก็จะมี C 400 GT 400X นะครับ 400X ก็จะออกแนว Adventure หน่อยเล็กกว่าบางกว่านะครับแต่พื้นฐานเครื่องใช้ตัวเดียวกันแต่ช่วงล่างกับตัว รูปร่างหน้าตาภายนอกจะดูแตกต่างกัน นะครับสิ่งสำคัญก็คือตัว C400 GT และ C400X เนี่ยเขาใช้แร็คท้ายนะครับชุดเดียวกันในการติดตั้งกล่อง หรือปี๊บอลูมิเนียมนะครับ ดูแบบเต็มๆของเขาก่อน ด้านหลังครับ ดูก็ยังดูเพรียวอยู่ไม่ดูเกะกะไม่ดูเทอะทะ นะครับ ตัวกล่องใบนี้ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็นกล่อง SHAD รหัส H58X นี่นะครับในทรงแบบนี้เนี่ย SHAD ผลิตออกมา2ตัวนะครับ SHAD ผลิตออกมา2ตัวคือ 58X กับ 59X นะครับ HS 58X กับ 59X นะครับต่างกันเลขหนึ่งนะครับความจุปริมาตรจริงๆแล้วเท่ากันนะเพื่อนนะแต่ถ้าเป็น 59X เนี่ยตัวบริเวณฝาครอบชิ้นนี้จริงๆแล้วมันเป็นฝาครอบนะ มันสามารถที่จะถอดขึ้นมาได้มันคล้ายๆหน้ากากนะครับถอดขึ้นมาได้แต่ต้องไขน็อตเยอะหน่อยภายในนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นลักษณะก็คือเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียมแทน ชุดพลาสติก พิมพ์ลาย Kevlar แบบนี้นะครับแล้วก็ทับทิมก็จะให้มาเป็นทับทิมสี smoke นะครับแต่สิ่งสำคัญคือดีไซน์ทรงแล้วก็ลักษณะเหมือนกันสามารถปรับได้3ระดับนะครับตัว ตัวนี้ถือเป็นตัวกล่องพลาสติกตัวท็อปของ SHAD เขาเลยนะครับค่าย SHAD เขาเลย ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนุ่มๆแบบนี้นี่ฮะ เบาะพิงในส่วนของ 58X เนี่ยจะนุ่มที่สุดในบรรดาเบาะพิงทั้งหมดของตัวกล่อง SHAD นะครับผมตัวนี้จะนุ่มทั้งหมด ให้มา 2 ชิ้นตัวเบาะพิง นะครับให้มา 2 ชิ้นแบบนี้เลย กรณีที่เพื่อนสั่งไปเองและไปติดตั้งเองเนี่ยต้องแจ้งว่าจะติดเบาะพิงด้วย เราจะได้ทำการเจาะให้ เพราะว่ามันต้องทำการเจาะรูนะครับตำแหน่งละ2รู ข้างบนก็2รูข้างบน2หรือ4หรือ4รูข้างบน4รูนะตามเพื่อนนะนี่ฮะ เวลาติดตั้งนะครับ ติดตั้งอยู่บนถาดล็อก ในปัจจุบันถาดล็อกของ SHAD เนี่ยจะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ จะเป็นแบบพลาสติกที่แถมมาให้แบบนี้ หรือจะสั่งเป็นอลูมิเนียมเพิ่มเติมต่างหากก็ได้นะครับผมอ่ะเราดูภายในกันนิดนึง ชึบ กดปุ่มเปิดฝา นี่ฮะ สลักเปิดฝาของเขาจะอยู่ใต้มือจับแบบนี้ครับนี่ฮะหลังจากไขกุญแจแล้วเอามือสอดเข้าไป นะครับกุญแจรุ่นใหม่ของ SHAD เขาจะให้เป็นกุญแจแบบเซาะร่อง หนาทีเดียวนะครับเป็นกุญแจมาตรฐานเซาะร่องหนามาแบบนี้ ให้มา2ดอกใช้แค่ดอกเดียวอีกดอกหนึ่งเก็บไว้เป็น spare นะครับนี่ฮะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของตัว SHAD เนี่ย SHAD เขามองว่าเขาอำนวยความสะดวกให้กับ user นะครับด้วยการที่ว่า ชึบ นะครับเราไม่ได้ล็อกกล่องนั้นเพื่อนนะนี่ฮะ open อยู่นะ ตัวตำแหน่งนอนไปทาง open นะครับเราไม่ได้ล็อกกล่องแต่เราเอากุญแจออกได้ ในขณะที่ Givi กับ SHAD มองว่าต้องการความปลอดภัยอ่ะแต่ SHAD บอกว่าเอาความสะดวกสบายไป อันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างค่าย Givi อิตาลี Kappa อิตาลีแล้วก็ ตัว SHAD นะครับ เวลาล็อกกล่องนะครับ หมุน กุญแจขึ้นมาอีกล็อกหนึ่งให้อยู่ตรงคำว่า close นะครับ เปิดกล่องครับ หมุนกุญแจมาตรงคำว่า open แล้วดันตัวชุดกุญแจนะครับ ดันเข้าไปนิดเดียวครับ มือจับจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอามือเนี่ยสอดเข้าไปเพื่อจะเปิดฝาแบบนี้ครับ สำหรับชุดตัว 58X เนี่ยเขาจะให้สายรั้งฝามา 2 เส้นซ้ายขวาเลยนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ เวลาที่เปิดขึ้นเนี่ยแนะนำมากๆเลยว่าให้พยุงน้องนิดนึงนะฮะพยุงไม่ใช่ว่าเปิดแล้วทิ้งไปเลยนะครับ เปิดแล้วทิ้งไปบ่อยๆเข้าหนักๆเข้าตรงนี้ก็จะเกิดความชำรุดเสียหายได้นะเพื่อนนะ สายรัดกันกระแทกให้มาเลย แบบนี้ ครับ ที่สำคัญเวลาปรับ นะครับหมุดสลักสีแดงนะครับ เวลาปรับ เอามือข้างใดข้างหนึ่งนะครับ พยุงตัวฝาไว้นิดหนึ่งเพราะฝาเขามีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ปลดล็อกปึ๊บแบบนี้ครับ ปึ๊บแบบนี้ครับแล้วเลื่อนลงมา อันนี้คือระดับต่ำสุด แบงค์ดูระดับต่ำสุดนิดนึงดูด้านข้างเห็นชัดๆนี่คือระดับต่ำสุดลงมาประมาณ46 ลิตรนะ46 ปรับขึ้นมาครับปึ๊บเป็นระดับกลาง ปึ๊บดูวิธีการปรับระดับกลางนิดนึงครับแบงค์ ยกขึ้นมาพอยกขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับตำแหน่งสลักตัวนี้มันจะพอดีกับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้พอดีเลยนะครับเราก็กดเข้าไปแบบนี้ ล็อกแน่นหนาอันนี้คือระดับกลางครับลองดูด้านข้างนิดนึงครับ นี่คือปรับระดับกลาง52ลิตร นะครับเราปรับสูงสุดเลย ปึ๊บ ปึ๊บยกขึ้นครับชึบ นะครับพอเรายกขึ้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสลักตัวนี้นะครับมันพ้นกับตัวชุดล็อกเห็นไหม เนี่ยสลักตัวนี้มันพ้นกับชุดล็อกเห็นไหมฮะยกขึ้นปึ๊บล็อก ยกขึ้น ปึ๊บล็อกอย่างที่บอกนะครับว่าเอามือพยุงตัวฝาไว้นิดนึงอันนี้คือตำแหน่ง ใหญ่สุด สูงสุดสูงสุด เวลาที่เราเอาตัวกล่องออกจากตัวถาดนะครับก็หมุนกุญแจมาอีกล็อกหนึ่งครับ ตรงคำว่า R R ตรงเลข R ตัว R หรือคำว่า release นะครับ เมื่อไขมา หมุนมาที่ตัว R แล้วนะครับเอามือ โยกสลักนิดเดียวนะครับ ถ้าเราไม่เอาตัวกุญแจ เลื่อนลงมาตรงคำว่า release นะครับสมมติผมเอาไว้ที่ open นะ ตัวสลักตัวนี้มันดึงไม่ได้เพื่อนดึงลงมาไม่ได้ครับ มันไม่อนุญาตให้ดึงเราต้องเปลี่ยนหมุนสลักมาที่ตัว release แล้วจึงจะดึงสลักตัวนี้ได้ มืออีกด้านหนึ่งจับไว้ครับปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะมืออีกด้านหนึ่งจับมือจับไว้ยกขึ้นนิดเดียวครับ แล้วถอยหลัง นี่ครับ ในส่วนของตัวถาดรุ่นนี้เป็นถาดรุ่นใหม่ นะครับตั้งแต่ปี 2021 22 23 มาเรื่อยนะครับเขาจะให้ถาดรุ่นใหม่มาแล้วหน้าตาก็จะโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับตัวถาดล็อกชุดนี้จะเป็นลักษณะเป็นรังผึ้ง นะครับแหลกท้ายลูกค้าเลือกใช้เป็นแหลกท้ายของ SHAD นี่ครับแหลกท้ายของ SHAD แท้ๆตรงรุ่นเลย นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยแหลกท้ายของ SHAD ก็จะมีเรื่องของ maximum load นะเพื่อนนะไม่ได้หมายความว่าจะบรรทุกได้หนักมากนะครับ maximum load ก็ศึกษาคู่มือได้นะครับผม เวลาใส่นะครับให้ตัวสลักนี้นะครับมันเข้าล็อกกับที่ตัวถาด เมื่อเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับสังเกตดูด้านนี้ครับ ถ่ายนิ่งเลยนะครับง้างสลักลงมาครับแล้วให้ตัวกล่องเนี่ย มันกินลงมาในสลักล็อกเห็นไหมฮะปึ๊บนี่เข้าล็อกเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเรารีบบางทีมันก็ไม่เข้าอย่างนี้ยังไม่เข้านะเพื่อนนะกล่องปลิวนะครับผมเพราะนั้นเราต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับให้มันเข้าล็อกให้เรียบร้อยปุ๊บ แล้วลองขยับโยกอีกทีนึงนี่เข้าล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับตรวจสอบด้านหน้าด้วยด้านหน้าครับ บริเวณนี้ตรวจสอบให้ดีว่ามันเข้าล็อก แนบสนิทเรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วจึงทำการเอามือจับลง ขั้นตอนตามขั้นตอนนี้เลยนะต้องเอามือจับลงก่อนปึ๊บ แล้วจึงจะ ล็อกกล่องถ้าเราไม่เอามือจับลงก่อน แล้วเราไปล็อกกล่องก่อนมือจับมันลงไม่ได้ มือจับมันลงไม่ได้เห็นไหมนะครับ กดล็อกก่อนมาอยู่ที่ตัว Open ก่อนก็ได้แล้วกดล็อก แล้วจึงจะ ล็อกกล่อง ออกเดินทางได้แบบนี้เลย โอเคสนนราคาเซตนี้นะครับทั้งเซตก็จะมีในส่วนของตัวกล่อง SHAD 58X เบาะพิงถาดล็อกและก็รวมไปถึงตัว rack ท้ายตรงรุ่นของBMW C400 GT จากทางค่าย SHAD เขานั่นเองตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามครับว่าชุดกล่องชุดนี้สำหรับบางคนที่อาจจะมี rack ศูนย์ของเป็นศูนย์ของ BMW อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาชุดกล่องชุดนี้ไปวางอยู่บน rack ศูนย์ BM ได้ไหมตอบคำถามคุณได้ครับก็ใช้เป็น plate adapter ของ Panther อีกหนึ่งรายการสามารถที่จะไปวางได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคแล้วก็ที่เห็นรูปร่างหน้าตาอันนี้มีพิเศษหน่อยนึง อะแดปเตอร์ที่วางแก้วตัวนี้ทำตรงรุ่นให้กับ BMW C400 GT เลยนะ นี่ครับ วางแบบนี้เท่ๆเลยตัวที่วางแก้วจะเป็นตัวที่วางแก้วแบบปรับระดับได้หนามากนะครับแล้วก็ปรับง่ายขึ้นแบบนี้ครับปึ๊บ แก้วเยติวางได้สบายเลยนี่ฮะปรับเข้าครับเป็นขวดน้ำ แล้วก็ล็อก นี่สามารถที่จะใส่ ตัวนี้สามารถที่จะใส่ถ่านนาฬิกาได้ด้วยนะเพื่อจะให้มันมีแสง นะครับใส่ซื้อถ่านนาฬิกามาใส่แล้วให้มันมีแสงครับ ปึ๊บนี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับหนาแข็งแรงไม่แกว่งไม่สั่นใส่กาแฟก็ไม่ต้องกินกาแฟปั่นนะครับใส่แบบนี้เลย ชุด Quad Lock สำหรับใครที่กำลังมองหาชุดยึดโทรศัพท์ ตัว BMW เนี่ยสามารถที่จะสั่งชุด Quad Lock มายึดแบบนี้ได้เหมือนกับเจ้าของรถคันนี้ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ที่เห็นชุดแต่งชุดนี้เนี่ยลูกค้าสั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับตัวชิวหน้าเนี่ยเป็นของ Wunderlich นะครับชุดแต่งชุดนี้เป็นของ Wunderlich ทั้งหมดเยอรมันนะครับเป็นชุดแต่งของ BMW จากทางค่ายเยอรมัน Wunderlich ตัวนี้ฮะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะสั่งให้ได้เช่นกันนะครับชิวหน้า แบบ ตัวนี้เขาจะเรียกรุ่นว่ารุ่นมาราธอนนะครับรุ่นมาราธอนก็จะมีตัวคล้ายๆโกวิงมีช่องดักลมเข้ามาด้วยเปิดได้ปิดได้นะครับการ์ดแฮนด์ตรงรุ่นเลี้ยวไม่ติดครับ นี่ฮะ เลี้ยวได้สุดเลย เห็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ใครๆหลายๆคนถามกันอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัว Crash Bar ตรงรุ่นแท้ๆของ Wunderlich ก็เลยดูด้านนี้ดูด้านนี้นะด้านนี้จะมีโลโก้อยู่ ครับ นี่เลยครับ เป็นงานตรงรุ่นนะครับสั่งจากนอกมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนกำลังเล็งกันอยู่นะครับก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับโช้ค Öhlins นะครับโช้ค Öhlins ตัวนี้เนี่ยถ้าคือตรงรุ่นมันยังไม่มีนะครับยังไม่มีตรงรุ่นถ้าจะใส่จริงๆมันต้องดัดแปลงที่หูโช้คของตัวโช้ค Öhlins ต้องดัดแปลงนะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นตัวอย่างมาให้ดูว่ามันใส่ได้แล้ว แบบนี้ครับแต่ต้องรับอีกอย่างหนึ่งนะหลังจากที่เราปรับดัดแปลงหูโช้คแล้วเนี่ยตัวกระบอกบริเวณนี้นะครับมันอาจจะ โอ้ตกใจดู โอ้ยสำล้อมันเครื่องมาดับตรงนี้แม่นึกว่าใครมาวางระเบิดนะครับบริเวณกระบอกโช้คตรงสีทองๆเนี่ยครับนะครับมันจะอาจจะต้องไปโดนตัวบางโคลนตรงนี้บ้าง ถ้ารับได้นะครับก็สามารถที่จะจัดใส่ตัวโช้ค Öhlins แบบคันนี้ได้เช่นกัน โอเคสนนราคานะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ